แม้ว่าเขาไม่ใช่คนดีเลิศ คุณรู้ดีว่าเขาบกพร่องเรื่องอะไร มันก็คือพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขานั่นแหละ แต่คุณคิดว่าจะพยายามมองข้าม และไปโฟกัสในสิ่งที่คุณพอใจ ซึ่งในความพอใจของคุณนั้น อาจไม่สามารถอธิบายเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจน บางคนก็เจอความรักประเภท chemistry หรือการมีเคมีต่อกัน เป็นความสัมพันธ์อยู่บนความพึงพอใจ ตามรสนิยมที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน บางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าคุณรักเขาแบบโง่ๆ ประเภทว่าคุณสามารถมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างแย่ๆของเขาได้ แต่ขอให้เขาตอบสนองคุณ เรื่องเดียวที่คุณต้องการจากเขาเท่านั้นพอ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้นะคะ หากพอใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดของคุณ หรือเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarottt Horo ด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้ จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรัก สมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่ามาชมเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีกันย์ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียง บอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ เรื่องมีอยู่ว่า แม้ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์บางคนยังมีปัญหา แต่คุณยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งความรักความสัมพันธ์คงจะดีกว่านี้ เพราะคุณพยายามทำทุกอย่างให้มันดี ไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเหมือนเมื่อก่อน เพราะเวลาที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณรู้สึกเสียใจและเสียดายความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ในเมื่อว่าคุณยังมีใจกับเขา แน่นอนคุณก็อยากจะอยู่กันดีๆใช่ไหมคะ แม้ว่าบางครั้งคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ซึ่งคุณคิดว่าทั้งสองคนควรหันหน้ามาคุยกัน และต้องใจเย็นฟังเหตุผลของกันและกันด้วย จากนั้นก็ปรับความเข้าใจกัน ถ้าเขาคิดเช่นเดียวกับคุณ คุณเชื่อว่านับจากนี้ไปความสัมพันธ์ต้องดีขึ้น แต่บางครั้งคนรักนั่นแหละเป็นต้นเหตุทำให้ทะเลาะกัน ถ้าหากว่าราศีกันไปรักคนที่เอาแต่ใจตัวเองเวลาคุณขัดใจเขา คนรักมักใช้อารมณ์ไม่ฟังเหตุผล เวลางอนก็มักจะงี่เง่ากับคุณ ไม่ยอมลดลาวาศอกให้คุณ แถมยังลั่นวาจาท้าเลิกผลักไสให้สถานการณ์มันรุนแรงลุกลามบานปลายใหญ่โตเมื่อคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ราศีกันย์หัวจะปวดใช่ไหมคะแม้ว่าปัญหายังอยู่เหมือนเดิมคุณก็ยังอุตส่าห์มีความหวังว่าสักวันหนึ่งความสัมพันธ์คงดีขึ้นดังนั้นจึงไม่แปลกในเดือนนี้ราศีกันย์ได้ไพ่ The Star ราศีกันย์ดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ The Star นะคะจะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเป็นเงาของหญิงชายซึ่งอยู่ในวัยชราเขาทั้งสองคนจูงมือกันเดินไปข้างหน้าพร้อมกันนั่นหมายถึงว่าหญิงชายคู่นี้มีแรงจิตศรัทธามีแรงปรารถนาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยืนยงมั่นคงจนถึงบั้นปลายชีวิตสาเหตุที่จิตรกรวาดภาพเป็นเงาเพราะต้องการสื่อความหมายว่านี่คือแรงศรัทธาแรงปรารถนาชีวิตในอนาคตที่อยากเป็นแบบนี้ดังนั้นภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ The Star จึงสะท้อนถึงความรู้สึกความต้องการของชาวราศีกันย์บางคนที่มีต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าถึงแม้คุณจะอยู่ท่ามกลางปัญหาแต่คุณมีทัศนคติมุมมองต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปในทางด้านบวกค่ะโดยคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ด้วยกันยืนยาวนานจนถึงบั้นปลายชีวิตดังนั้นแม้ว่าคุณจะอยู่ท่ามกลางปัญหาแต่คุณก็ไม่เคยหมดใจพยายามอดทนอดกลั้นทุกอย่างเพื่อเก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ในความเป็นจริงคุณไม่ได้ปลื้มพฤติกรรม dark side ด้านมืดบางอย่างของคนรักแต่ในเมื่อว่าคุณรักเขาคุณพยายามปรับตัวอยู่กับเขาให้ได้และพยายามมองข้ามพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักไปให้ได้หากว่าคนอื่นมีพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้กับคุณคุณไม่คบหรอกค่ะแต่คุณมายอมให้คนนี้คนเดียวเขาจะรู้บ้างไหมเมื่อราศีกันย์หลงรักปักใจคนนี้และยอมเขาทุกอย่างแล้วดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าคุณต้องการให้เขามาเติมเต็มเพื่อให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบนั่นก็หมายความว่าคุณพอใจคุณสมบัติของคนคนนี้แม้ว่าเขาไม่ใช่คนดีเลิศคุณรู้ดีว่าเขาบกพร่องเรื่องอะไรมันก็คือพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขานั่นแหละแต่คุณคิดว่าจะพยายามมองข้ามและไปโฟกัสในสิ่งที่คุณพอใจซึ่งในความพอใจของคุณนั้นไม่สามารถอธิบายเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนบางคนก็เจอความรักประเภท chemistry หรือการมีเคมีต่อกันเป็นความสัมพันธ์อยู่บนความพึงพอใจตามรสนิยมที่ทั้งคู่มีเหมือนกันบางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าคุณรักเขาแบบโง่ๆประเภทว่าคุณสามารถมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างแย่ๆของเขาได้แต่ขอให้เขาตอบสนองคุณเรื่องเดียวที่คุณต้องการจากเขาเท่านั้นพอมีหนำซ้ำคุณยังคิดว่าคุณได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่หามานานและคุณไม่ต้องการสูญเสียเขาไปเพราะมันยากที่จะหาใครได้เหมือนเขาถ้าเขาไปจากคุณแล้วคุณก็คงไม่ได้เจอคนแบบนี้อีกแล้วดังนั้นคุณอยากจะเก็บเขาไว้อยู่กับคุณตลอดไปค่ะนี่คือความหวัง แรงปรารถนาของคุณ แต่ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า แม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม และพยายามมองข้าม พฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก ไม่อยากให้เป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน พฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักก็ไม่ใช่ย่อย มักสร้างปัญหาอยู่บ่อยๆ จนบางครั้งคุณต้องทำตัวอยู่ห่างๆเขา เพราะเวลาที่อยู่ใกล้กันทีไรมีปัญหาทุกทีอาทิราศีกันย์บางคน มีปัญหากับคนรักด้วยสาเหตุความงี่เง่า เพราะคนรักเอาแต่ใจ เวลาขัดใจนิดเดียว เขาโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง ฟาดงวงฟาดงา ชวนทะเลาะ และให้คุณงอนง้อ ง้อแบบธรรมดาไม่เอาไม่พอใจ ต้องง้อเขาจนถึงขั้นว่า ยกย่องเทิดทูนเขา คุณต้องยอมเสียเงินเสียทอง บางครั้งต้องเอาข้าวของแลก หรือทำทุกอย่างเพื่อให้เขาพอใจ เขาถึงจะลดลาวาศอกลงให้คุณ ถ้าหากว่าคุณไม่รักเขา คุณจะไม่มีวันยอมเขาถึงขั้นนี้ หรือราศีกันย์บางคนเจอกรณี ต้องเล่นบทสายเปย์พอเวลาอยู่ใกล้กันทีไร คุณแทบจะหมดตัวทุกที ไม่รู้ว่าเขาจะล้างผลาญคุณอะไรนักหนา เขาช่างไม่รู้จักเกรงใจ คิดอยู่เสมอว่าคุณมีให้เขาตลอด ซึ่งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น คุณก็เลยหลบเลี่ยงเขา กรณีราศีกันย์มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า เมื่อมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้คุณกับเขาเกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคุณไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้บางทีคุณอาจคิดว่า ปล่อยให้เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ไปเถอะ เพื่อวัดใจกับคนรักเมื่ออยู่ร้างห่างไกลกัน ว่าเขาจะคิดถึงและเห็นค่าในตัวคุณไหม และให้เขาเปรียบเทียบระหว่างคุณกับมือที่สามว่าใครมีความจริงใจต่อเขามากกว่ากัน แม้ว่าการทำแบบนี้ คุณจะรู้สึกทรมานใจ แต่คุณก็ต้องทำ แถมคุณยังปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ไม่แสดงให้คนรักได้เห็น ว่าคุณรู้สึกเสียใจน้อยใจมากแค่ไหนโดยแสดงให้คนรักเห็นว่าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วคุณน้อยใจ สุดท้ายชาวราศีกันย์คะ อ๋ออาจารย์ลืมบอก ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าอยู่ร้างห่างไกลกัน ในกรณีราศีกันย์บางคนที่ต้องอยู่ร้างห่างไกลจากคนรัก ที่จริงแล้วคุณอยากรู้ความเป็นไป อยากรู้ไทม์ไลน์ชีวิตคนรักทุกเรื่อง แต่คุณก็ไม่กล้าถามไม่กล้าจู้จี้ เก็บความรู้สึกสงสัยไว้ในใจ และทำเป็นไม่แคร์เขา สุดท้ายชาวราศีกันย์คะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคนรักทำดีต่อคุณน้อยไป ซึ่งคุณอยากให้เขาทำดีกับคุณมากกว่านี้ เพื่อตอกย้ำให้คุณได้สบายใจ ว่าคุณยังมีค่ามีความหมายในชีวิตเขา และตอกย้ำให้คุณมั่นใจ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่ารักเราจะยืนยง มั่นคงตลอดไป แต่พอคิดไปคิดมาดูเหมือนว่าตัวคุณเองทนุถนอมความสัมพันธ์ฝ่ายเดียวบางครั้งเวลาที่คุณน้อยใจมากๆคุณอดคิดไม่ได้ว่าถ้าวันใดคุณเหนื่อยล้าไม่อยากจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้อีกแล้วแล้วตัดสินใจเดินออกไปจากเขาคุณอยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาจะฉุดรั้งคุณไว้ไหมนี่เป็นปริศนาในความรักความสัมพันธ์ที่คุณพยายามค้นหาคำตอบเมื่อคุณยังไม่ได้คำตอบทุกวันนี้ถือได้ว่าราศีกันย์อยู่ท่ามกลางความรักความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนในแต่ละวันคุณต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งอย่าได้ปล่อยให้หัวใจเปราะบางเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้หัวใจเปราะบางคุณจะฟุ้งซ่านและมโนมโนมโนคิดลบต่อคนรักสารพัดซึ่งหนีไม่พ้นความคิดที่ว่าเขารักคุณน้อยกว่าที่คุณรักเขาหรือบางทีคุณคิดลบมากกว่านั้นคุณอาจคิดว่าเขาคงไม่ได้คบคุณคนเดียวเมื่อเวลาที่เขาร้างห่างไกลคุณเขาก็คงจะไปอยู่กับโลกอีกใบหนึ่งและคงมีความสุขล้นพ้นจนลืมคุณการที่คุณอยู่ท่ามกลางความคลุมเครือและไม่ชัดเจนทำให้คุณฟุ้งซ่านคิดมากจนเครียดเอาละชาวราศีกันย์คะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกันย์ว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีกันย์ Heart to Heart Conversations เอาละชาวราศีกันย์คะเทพคิวปิดแนะนำว่าเอาหัวใจสองดวงมาคุยกันอาจหมายถึงว่าถ้าคุณเชื่อว่าระหว่างคุณกับเขามีเคมีต่อกันดังนั้นคุณต้องเชื่อมั่นความรักความสัมพันธ์ประเภทนี้หากว่าคุณยังมีแรงศรัทธามีแรงปรารถนาต่อความรักครั้งนี้คุณคงต้องคิดถึงสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งซึ่งคุณกับเขาเท่านั้นที่รู้กันถึงจะมีความอดทนกับปัญหาทุกอย่างได้ความอดทนเป็นบททดสอบความรักครั้งนี้เอาละราศีกันย์คะกรณีคุณยังไม่เลิกเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกันย์ในเดือนหน้านะคะ